ลงทั้งไม้ทั้งคนเลยว่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ รายการอะไรพี่ไอ้ รายการอะไร รายการอะไร รายการอะไรครับรายการอะไรครับลืมชื่อรายการเหรอ
ไม่ใช่อะ
เอ้าลืมชื่อรายการเหรอ
รายการอะไรวะ เตรียมก่อนเนี่ย
อันนี้เราอยู่รายการเขาเรียกผมว่าเจนะฮะ วันนี้เราจะมาสอน ollie สเก็ตบอร์ดกันนะฮะ นี่คือบอร์ดผม อันนี้ paint ลายเองใคร อันนี้เป็นบอร์ดที่ paint ลายเองนะฮะใช้ liquid paint มันจะได้ไม่ลอก เฮียการ ollie ฮะมันคือการกระโดดของสเก็ตบอร์ดสำหรับพวกที่ยังไม่รู้นะฮะ <laughs> เนี่ยฮะมันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ การแป๊ก ให้ขาวเท้าหลังเราแป๊กนะแล้วมันจะลอยอย่างนี้ให้เรากระโดดตามด้วยแล้วมันและแล้วเราก็ต้องปาดมันจะลงอย่างนี้เอ๊ะเราจะไปหาทิศวิธีการทำกันเลย ทำไมหลุดอ่ะ
ยังไงเขินเหรอ
ทำไมหลุด
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เอา ไม่อะไรวะ
เอ้า
เมื่อกี้อยู่ดีก็ล้มแบบไม่รู้จบใช่ไหม
ล้มไปเหรอ
ล้มแบบไม่รู้เรื่องแบบ
มันมันเป็นการ ollie ที่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อกี้เรารีบผิด
อ่าแล้วที่ถูกอะครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเบี่ยงตัวแบบเบี่ยงตัวไปข้างหน้าเกินไป
อ่า
ป้า อันนี้ของป้าใช่ไหม
เดี๋ยว
ได้
She told me put my heart in the bag.
อย่างนี้เลยฮะที่เขาเรียกว่าแล้วพี่ไม่เอาไมค์มา โอเคฮะนั่นเป็นการ ollie ถูกวิธีนะเราจะข้ามแบบเราจะสามารถกระโดดข้ามของได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไป how to ollie กันเลยนะ โอเคนะครับวิธีการ ollie นะครับคือการ แบ็คเอ้ยป๊อป กระโดด และปาด ถ้าทำพร้อมกันนะครับมันจะได้อย่างนี้เลยนะ นี่คือวิธีถูกต้องนะฮะ โอเคนะครับสำหรับการวางเท้านะฮะเราจะวางกันอย่างนี้นะฮะ เท้าหลังจะเหยียบครึ่งแผ่นหรือเต็มแผ่นก็ได้นะแล้วแต่คนถนัดนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยเหยียบครึ่งแผ่นมันถนัดครึ่งแผ่นนะฮะส่วนเท้าหน้าเราเหยียบครึ่งแผ่นก็พอนะครับ หรือว่าจะเหยียบเลยแผ่นไปนิดนึงก็ได้เลยครึ่งแผ่นไปนิดนึง แล้วขั้นต่อไปฮะลอง ollie ดูเลยดูเลยนะฮะ มันก็จะได้มานี้ฮะแต่ถ้าเท้า แต่ถ้าเท้าเราแบบ ลงอย่างนี้นะฮะ นั่นแหละครับมันคือการที่ผิดแต่ถ้าเราเท้าเราลง เต็มๆอย่างนี้นะฮะมันคือการที่ถูกนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เฮ้ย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  โอเคฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วย ตอนเนี้ย จบแล้วบาย